งานวันนี้เป็นไงบ้างคะพี่อ้ำได้ชิม
โหอร่อยมากค่ะร้านเขาชื่อร้านเนื้อคู่นะคะร้านก็เป็นมงคลแล้วค่ะชื่อร้านอาหารก็ยังอร่อยค่ะอร่อยหลายอย่างมากก๋วยเตี๋ยวเลี้ยงทานไปหลายชามนะคะ
และอย่างนี้ชื่อร้านเนื้อคู่จะพาเนื้อคู่มาทานบ้างไหมคะ
คนที่มีเนื้อคู่แล้วนะคะก็ต้องมาทานร้านนี้ส่วนที่ตามหาต่อไปก็ยิ่งต้องมาทานร้านนี้ค่ะ
แล้วอย่างพี่อ้ำล่ะคะ
ของพี่เป็นพวก กึ่งกึ่งกลางๆ
ปกติพี่อ้ำเป็นคนทานเนื้อสัตว์
ไม่ทานเนื้อค่ะแต่ทานหมูค่ะร้านนี้ก็จะมีปลาลูกชิ้นปลาเป็นหมูอะไรอย่างเงี้ยค่ะมีเย็นตาโฟมีหลายอย่างอะค่ะ
พี่อ้ำชิมแล้วเมื่อกี้อันไหนเด็ดสุดละ
พี่ชอบเย็นตาโฟพี่ชิมก๋วยเตี๋ยวไป2ชามนะคะเย็นตาโฟที่ชอบมากนะคะกุ้ยช่ายลูกชิ้นปลา อร่อยมากค่ะ พี่กินหลายอย่างมาเป็นคนทานเก่งนะจริงๆแล้ว
ค่ะพี่อ้ำได้รู้ว่ามีข่าวมาว่าคุณแอมไปเฝ้าพี่อ้ำที่กองถ่ายละครเรื่องเจ
ค่ะก็ ไปหากันดีกว่าค่ะไม่ได้ไปเฝ้าค่ะ
บ่อยไหมคะพี่อ้ำ
ก็บ่อยค่ะ
อย่างนี้เรามีกำลังใจทำงานมากขึ้นไหมคะ
ก็ดีค่ะ
พี่แอมบอกว่าไงบ้างว่าพี่อ้ำเล่นไหม
อ๋อไม่ส่วนมากก็เขาจะมานั่งเล่นที่กองเฉยๆค่ะเพราะว่ามีเพื่อนเข้าฉากด้วยเพื่อนอ้ำเขาก็จะรู้จักทั้งกลุ่มแล้วเขาก็มานั่งเล่นค่ะไม่ได้ไปดูค่ะ แค่มาหาเฉย
อ้ำไม่ได้รู้สึกเองใช่ไหมว่าเขาไปนั่งเหมือนต้องรอแล้วเป็นห่วงเขาอะไรอย่างเงี้ยว่าเขาต้องรอนาน
ๆคือ ส่วนมากคุณแอมก็จะแวะมาหาหลังเลิกงานนะคะดึกๆแล้วก็คือประมาณ6 โมงทุ่มหนึ่งอย่างเงี้ยเพราะกลางวันไม่ได้มา
อย่างล่าสุดที่พี่อ้ำเปิดตัวน้ำหอมมาค่ะแล้วพี่อ้ำบอกว่าเขายังไม่รู้คือตอนนี้เขารู้ยังคะว่า
รู้แล้วค่ะ
พี่อ้ำมีแบรนด์เป็นของตัวเอง
รู้แล้วค่ะ
เป็นไงบ้างคะเขา เหมาหมดเลยไหมคะ
ไม่ได้บอกอะไรค่ะ <laughs> เขาไม่ได้บอกอะไรจริงๆค่ะ
แมนที่เปลี่ยนเบอร์ให้เราอะไรอย่างเงี้ยจัดหมอแมนนะคะจัดเบอร์ให้ครบทั้งเรื่องงานความรักทุกสิ่งทุกอย่างอะไรอย่างเงี้ย เป็นอย่างนั้นไหมคะ
ยังไม่ได้ใช้เลยค่ะเปิดมาตั้งแต่ตอนนู้นนะคะแล้วก็ตอนนี้ก็ปิดเครื่องนั้นอยู่ เพราะว่าเครื่องเก่าอ่ะ3 เบอร์แล้วถืออีกเครื่องนึงมันไม่ไหวอ่ะ แล้วเบอร์เก่าก็เป็นเบอร์ที่งานแล้วคนรู้จักเงี้ยมันยังเปลี่ยนตอนนี้ไม่ได้ต้องค่อยๆอะค่ะคือค่อยๆเปลี่ยนอะไรเงี้ย
อันนี้เรื่องไหนเป็นพิเศษหรือเปล่าคะ
ครบๆดีกว่าค่ะ
อ๋อรวมๆทุกอย่าง ไม่ทำร้านหรอก
โอ้ได้ก็ดีค่ะ
เปลี่ยนเบอร์ทำให้เรากล้าเปิดตัวพี่แอมมากขึ้น
ไม่ได้เปลี่ยนยังไม่ได้เปลี่ยนเลยอะค่ะ อยากจะใช้เหมือนกัน <laughs> ก็บทมา8
ตอนนี้ถ่ายไปถึงไหน
ตอนแล้วค่ะก็ถ่ายกันไปเรื่อยๆค่ะ
จะได้ดูเมื่อไหร่
ก็ เสร็จก็ได้ดูค่ะ
ค่ะช่วงนี้ไม่สบายบ่อยนะคะมีเวลาพักผ่อนบ้างหรือเปล่าเพราะว่าออกอีเวนท์ทุกวันเลยพรุ่งนี้ก็จะมีงานอีก
<laughs> มะรืนนี้มีงานอีกใช่ค่ะ เยอะค่ะช่วงนี้งานเยอะจนปวดหัวบางทีเราเจอหลายๆคนใครไม่สบายเราก็จะติดเป็นคนติดง่ายด้วยตอนนี้เจ็บคออยู่ ใช่ค่ะ ทานวิตามินค่ะเป็นคนดูแลตัวเองค่อนข้างดีค่ะไม่งั้นคงหนักกว่านี้ค่ะ ค่ะขอบคุณค่ะ
เกิดนิดนึงนะคะ โอ๊ยปวดขา พี่อ้ำขอบคุณมาก หนูยังไม่ได้ถ่ายรูปตั้งแต่ตอนเรียนนะ หลงรัก